หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ ยังคงติดตามสถานการณ์ในภาคใต้นะครับเรื่องอุทกภัยใหญ่ที่เกิดขึ้นทั้งที่นราธิวาสหนักที่สุด ยะลาแล้วก็ปัตตานี รวมถึงสงขลาบางส่วนด้วยท่านผู้ชม ความคืบหน้าล่าสุด นราธิวาสเห็นว่าเมื่อวานนี้ฝนยังตกอยู่บางส่วนใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าน้ำในแม่น้ำสามสายหลักก็คือโกลกบางนารากับสายบุรี รายงานยังคงล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้าง ทางการรายงานสิบเอ็ดอำเภอแต่ผมยังยืนยันว่าสิบสามอำเภอท่านผู้ชม
ค่ะ
โดยเฉพาะในสุไหงโกลกเนี่ยเก้าชุมชน น้ำท่วมยังสูงเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง เมตรใช่ไหม ชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัย เราหวังว่าปีใหม่ปีนี้ คนนราธิวาสยะลาปัตตานีในพื้นที่น้ำท่วม ท่านจะรับการดูแลไม่อย่างนั้น ความทุกข์ในช่วงปีใหม่นึกถึงสมัยเคยไปทำข่าวเมื่อก่อน พี่เคยไปทำข่าวตอนอุทกภัย
ค่ะ
ดินถล่มที่นครตอนปีใหม่เนี่ยมันเศร้าเหลือเกิน
ค่ะ
นี่หวังว่าจะรับการฟื้นฟูนะ นราธิวาสท่านผู้ชม คนที่ไปช่วยชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อน ทหารนายหนึ่งสังกัดกรมทหารราบที่สิบหนึ่งห้าหนึ่ง ค่ายกัลยาณิวัฒนาที่เมืองนราธิวาส บ้านพักตัวเอง สภาพก็ท่วมขังหนักเหมือนกัน
ค่ะ
ทรัพย์สินสัมภาระต่างๆรถยนต์ก็ถูกท่วมเสียหาย แต่ตัวเอง ต้องทิ้งครอบครัวซึ่งมีทั้งพ่อแม่ที่แก่ชรากับลูกสาวตัวเล็กๆที่อยู่ในบ้านพักตามลำพัง
ทั้งกลางวันกลางคืนค่ะ น้ำก็ท่วมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือตัวเจ้าหน้าที่ทหารท่านนี้ต้องทิ้งครอบครัวตัวเองแล้วออกไปช่วยประชาชนนะคะ ทั้งทั้งที่ท่านก็บอกว่าท่านก็มีครอบครัวที่เดือดร้อนเหมือนกันเนี่ยค่ะ
คือตัวเองก็เป็นผู้ประสบภัยด้วยนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ มี
หลานสาวบอกว่ายังไง
บอกว่าฝนมันตกหนักมากน้ำเข้าบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ลำบากนะคะ แล้วนะก็คือเจ้าหน้าที่ทหารท่านนี้ก็ต้องออกไปช่วยชาวบ้าน
อืม
ไม่ได้ช่วยที่บ้านเป็นผู้ประสบภัยเช่นกัน
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานเห็นจะหนักเป็นพิเศษใหม่ก็คือกรณีของปัตตานี ที่ปัตตานี ระดับน้ำในลุ่มแม่น้ำตาปีกับลุ่มแม่น้ำสายบุรียังคงสูงขึ้นต่อเนื่องส่วนหนึ่งเพราะเป็นปลายน้ำด้วยท่านผู้ชมครับ เข้าท่วมเจ็ดอำเภอประกอบด้วยเมืองปัตตานีหนองจิกแม่ลานยะรังสายบุรีทุ่งยางแดงและกระเพาะ หนักสุดในรอบสามสิบปีของ จังหวัดปัตตานี โดยเฉพาะสายบุรี
เจ็ดตำบลค่ะบางจุดเนี่ยสามเมตรเลยนะคะ
อืม
ต้องใช้เรือเท่านั้นค่ะแล้วก็ต้องอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยไฟมันไม่มีใช้ในหลายๆจุดนะคะ
ที่ยะลา สถานการณ์ดีขึ้นบ้างนะครับทุกผู้ชมครับประชาชน เริ่มทยอยกลับเข้าสำรวจบ้านเรือนแต่ยังมีบางจุดที่ยังท่วมสูง โดยเฉพาะที่เมืองยะลาที่ตำบลท่าสาบซึ่งติดกับแม่น้ำปัตตานี ยังท่วมสูงเป็นเมตรอยู่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ถูกตัดขาดน้องไบรท์
ค่ะ
หลังจากเกิดดินถล่มในบันนังสตาทับเส้นทางขึ้นเขาปกโยที่ตำบลตลิ่งชันกว่าสี่กิโลเมตร และรวมถึงหมู่บ้านบายี่หมู่สี่ตำบลตลิ่งชันถูกตัดขาด ทั้งถนนทั้งไฟฟ้าทั้งโทรศัพท์ ตัดขาดอย่างสิ้นเชิงมาสี่วันแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ชาวบ้านต้องเดินเท้านะคะ ระยะทางประมาณ สาม กิโลออกมาหาซื้ออาหาร แล้วก็ตอนนี้รอคอยความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
อืม นี่ ยังถูกตัดขาดใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้นะ
ใช่ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีค่ะ ไฟก็ดับนะคะ
ขณะที่ ในส่วนของตัวเมือง ก็ภาพจะดูดีขึ้นบ้างใช่ไหม
เริ่มลดระดับบ้างแล้วค่ะ
ตลาดเก่าอ่ะ ตลาดเก่าในเขตเทศบาล
ค่ะ
เริ่มลดระดับนะ
ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปตรวจสอบความเสียหาย เริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะ